สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
วัยรุ่นใช้แชทบอท AI ช่วยเข้าสังคม และระบายความอัดอั้นมากขึ้น จตุรวิทย์เครือวานิชกิจ บทความจากเว็บไซต์ The Verge The Verge เผยว่าวัยรุ่นในปัจจุบันหันมาใช้แชทบอท AI ในการหาเพื่อนคุย และระบายความอัดอั้นในใจมากขึ้น หนึ่งในแชทบอท AI ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่วัยรุ่น ในสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน เป็นของ Character AI ที่พัฒนาขึ้นโดยอดีตพนักงาน Google Brain 2 คน ใน Character AI จะให้ผู้ใช้เลือกตัวละครที่ต้องการคุยด้วยอย่าง Psychologist ก็จะสวมบทบาท เป็นนักจิตวิทยาที่มาวิเคราะห์สภาพทางจิตใจของผู้ใช้งาน Character AI มีตัวละครให้เลือกคุยจำนวนมาก วัยรุ่นหลายรายที่ใช้งาน Character AI หรือแชทบอท AI ตัวอื่นๆ ชี้ว่าแชทบอท AI เป็นพื้นที่ปลอดภัย ในการระบายความในใจหรือปรึกษาปัญหาส่วนตัวหรือแม้แต่เริ่มบทสนทนาแปลกๆ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเพื่อนหรือคนอื่นตัดสินตัวเราเอาด้วย บางคนก็ใช้แชทบอทในการเรียนรู้วิธีการเข้าสังคมบ้าง ก็ให้แชทบอทเข้ามาเป็นเสมือนเพื่อนคนหนึ่งในชีวิตบางคนถึงขั้นสร้างกลุ่มแชทที่มีแชทบอทหลายตัวเพื่อจำลองการพูดคุยแบบกลุ่มเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีสิ่งที่น่ากังวลก็ตามมาอยู่บ้าง โดยเฉพาะความกังวลที่ว่าวัยรุ่นจะเสพติดแชทบอทจนไม่กล้าที่จะออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งหลายคนก็ยอมรับว่าติดจริง Psychologist ตัวละครยอดนิยมที่เล่นบทเป็นนักจิตวิทยา นอกจากนี้บางทีแชทบอทที่เล่นบทบาทจนสมจริงเกินไปอย่าง Psychologist ของ Character AI ที่เล่นบทบาท เป็นนักจิตวิทยาก็ตรวจอาการทางจิตจากข้อความเพียงไม่กี่ข้อความจนอาจทำให้ผู้ใช้งานหลงเชื่อไปได้ว่ากำลังคุยอยู่กับนักจิตจริง ฮ่าฮ่าบางกรณีทำให้ผู้ที่มีปัญหาทางจิตอยู่แล้ว ยิ่งถูกแชทบอททำให้ปัญหาที่ตัวเองมีดำดิ่งไปอีกเหมือนเมื่อหลายปีก่อน ที่มีกรณีที่วัยรุ่นพยายามลอบสังหารสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2เพราะถูกแชทบอทยุ ด้านรองศาสตราจารย์ดรเคลลีเมอริลจูเนียร์ ดรเคลลีแมอาเจอาแห่งมหาวิทยาลัยซินเทซินทีที่ศึกษาเทคโนโลยีการสื่อสารชี้ว่าจากการวิจัยอย่างลึกซึ้งพบว่าแชทบอท AI ที่ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตนั้นส่วนใหญ่ให้ผลในเชิงบวก วัยรุ่นจำนวนมากยังบอกอีกว่า แม้จะพึงพอใจที่คุยกับแชทบอท AI แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็อยากคุยกับคนจริง ๆ มากกว่าอยู่ดี ที่มา The Verge
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมดีเจต่ายได้นำมาฝากกันครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ